สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการข้าคือคนไทยนะครับวันนี้ข้าคือคนไทยจะพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกแห่งวงการบันเทิงซึ่งถือว่าเป็นโลกที่หลายๆคนอยากจะเข้ามาสัมผัสแล้วก็อยากจะเข้ามาท้าทายกับวงการบันเทิงกันนะครับและวันนี้ผมยืนอยู่ที่สถาบัน Acting to Star หรือว่า A2S นะครับ
I know.
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสถาบันน้องใหม่ที่เปิดให้กับคุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องของแวดวงบันเทิงกันนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปพูดคุยกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งของ A2S นะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและมีความสำคัญอย่างไรกับ A2S เราจะมาติดตามได้ในข้าคือคนไทยในวันนี้กันครับ